น่ะ
ใช่ไหมมันไม่ค่อยกินลูกชิ้นหมา
เออมันกลัว
นี่อ่ะลูกชิ้นอ่ะเนื้อนี่นี่หมูหมูนะหมูนะหมู
หมูเนี่ย
อ่ะมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่เห็นเนาะ
อ่าอ่า
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ เปิดไฟนะ
ฮะเออ กินเปล่า
กินไหมอ่ะ
แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะเอาไปแล้ว
ตัวนั้นไม่กินอ่ะ
อ่าเออน่ะลูกชิ้น มองไม่เห็น
อ๋อ มองไม่เห็น
มันมองไม่เห็น นี่อ่ะนี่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 ไส้กรอกไส้กรอก
นี่นี่
เออ มองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ อันนี้แสนดีเอามาฝากนะ
แสนดีเอามาฝาก
แสนดีซื้อลูกชิ้นมาฝาก เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวไม่กินอีกอันนั้นกินให้หมดก่อนสิ
โอ้ยหน้าตาน่ารักจังเลยอ่ะ
อ้าว
ชอบสีขาวมากกว่ามั้ง
เออชอบลูกชิ้น นี่เลือกกินด้วยเหรอ เอ๊ะเราอะเลือกกินด้วยเหรอ
อืม ตัวผอมมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย
อ่ะ ผอมจังเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้กินอะไรหรือว่าป่วยเนี่ย
นั่นน่ะดี
เออ
ใช่
อ่ะเอาเอาไหลอีกแล้ว
เอ้าไหลอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้ยชอบลูกชิ้นมากกว่าเนาะชอบชอบลูกชิ้นมาก
เออ ชอบลูกชิ้น
เออกินก่อนกินให้นะให้หมดก่อนนะ กินให้หมดก่อนเลยกินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวให้ใหม่ กินไส้กรอกก่อนกินไส้กรอก
ไม่ยอมกิน ไม่เป็นไรให้ลูกขาวๆเขาไปเลย ให้กิน
หนูก็เป็นพลาสติกแน่เลย อันนี้ อ่าแสนดีมาแบ่งปันให้นะเนี่ย อ่า อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ อ่าหมดแล้ว หมดแล้วบัวแบ
หมดแล้ว
ช่วยไปได้มื้อนึงนะได้แค่นี้แหละ
อืม
ไม่ได้ซื้อมาเยอะอ่ะ
ใช่
กินไปเถอะอันนั้นนะอย่าเลือกอย่าเลือกอันนั้นนะกินไปเลย
อันนั้นกินได้
โอ้โหหอมมากเลยอ่ะป่วยแน่เลยไม่ไม่ได้ไม่ไม่น่าจะแบบหมดจนผอมนะเพราะว่าป่วยปะ
อืม โหไม่มีใครให้ข้าวให้อาหารเลยดูดิ โอ้โห ดูดิ ดู
จริง ๆ สีสวยนะ
สวยละ
เออขนเกรียนๆแต่ว่ามันไม่มีใคร
แบบเกรียนๆอ่ะ ปังชอบมากเลยนะอย่างเงี้ย
ไม่มีใครให้ข้าวไงเป็นหมาจรอ่ะน่าสงสารหมาจรประเทศไทย
เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ปังไปซื้ออาหารติดรถไว้เลย อันนี้เป็นครั้งแรกอะทุกคน
เดี๋ยวไว้เจอจะได้ให้
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันจะซื้ออาหารแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นโลโลอะหลายๆโลอะ
เออเป็นจริงๆอาหารเม็ดนี่แหละเมยว่าหมาตัวไหนก็กิน
เออ อาหารเม็ด
ซื้อเก็บไว้ในรถเลย
เออ โอเค
เพราะว่าถ้าเป็นบางอย่างเขาไม่กินไงพวกอาหารแปลกๆอ่ะแต่อาหารเม็ดกินแน่
ใช่ใช่เออจัดไป โอเค
โอเคกินไปไปแล้ว
กินไปไปแล้ว บ๊ายบาย